สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับโนนธาตุบ้านเอ็ง Channel ครับ วันนี้ก็เลี้ยงงัวคือเก่าครับ อยู่กับสีหมอกครับ เจ้าสีหมอกจอมยุ่งครับนี่ นี่แหละครับ สีหมอกจอมยุ่งครับเลี้ยอย่างเดียว แล้วก็น้องน้ำตาลครับน้องน้ำตาล นี่ครับน้องน้ำตาล น้องน้ำตาลแสนสวย นี่ครับสีแดง สีสีออกน้ำตาลครับ อ้าวมาอีกแล้ว อ่ามาแล้วสองตัวเลยบาดเนี่ย อืมอ่าอ่าอ่า โอ้โอ้โอ้ตับต่ำ กรอบเลียครับ เลียอย่างเดียว อืม มาแล้วสองตัวเลยบัดนี้นี่น้องน้ำตาล สีน้ำออกน้ำตาลเข้มครับ อายุสี่เดือนกว่า สวยครับ แล้วก็เจ้าสีหมอก สีหมอกจอมยุ่ง อายุสองเดือนกว่า เลียอย่างเดียวครับ โอ้ชอบเลียครับโอ้ ไอ้ยะ มักหลายหุ่นอะไรเลียเลยเออเอาเอา อืม อืม มาดิ ดูกล้องดูกล้องเออนั่นนั่นนั่น เข้าฉากเรียกเข้าฉาก อืมมันมู เออมักเลีย ตอนดันอย่างเดียวครับนู่นนู่นดันอีกแล้ว อืม อยู่กับน้องน้ำตาลดีกว่า กินหญ้าอย่างเดียวบ่สนใจยัง อืม เอามาอีกแล้วจอมยุ่งสีหมอกเอาเอา จักรจี้ อืม พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ตำอย่างเดียวครับตำก็ชอบดันครับ อืม